สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะพี่น้องจ้า อ่า ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ ทุ่มหนึ่งสิบหกนาทีเนาะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้สามีบ่อยู่เนาะจ้ะ เพิ่นไปเบิ่งบอลกับหมู่ ซึ่ง ไปตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งแล้วจ้ะพี่น้องจ้า พอดีเพิ่นจะอาจจะเข้าไปมิลานนำ แล้วก็ มาเบิ่งบอลทีมเพิ่นช่วงสามทุ่มเนาะจ้ะ ก็อาจจะกลับบ้านดึกแหน่จักหน่อยก็ประมาณเที่ยงคืนพู้นละ มื้อนี้ก็เลยอยู่กับลูกสองคนเนาะจ้ะ ข้าวแลงก็กินกับลูกสองคน อ่า ก็เลยจะมาอัดคลิปเนาะจ้ะ หลังจากที่กลับไปมาจากทะเลตั้งแต่วันอังคารหลายมื้อแล้วก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ ก็เลยจะมา อ่า เฮ็ดคลิปอธิบายเรื่องลูกนะจ๊ะว่า อ่า เป็นหยังจั่งเอากลับไปไทย เนาะจ้ะ มันมีเหตุผลมันมีอิหยังหลายหลายอย่าง ซึ่งการบางคลิปเฮ็ดไปมันบ่ได้ มันบ่ได้ชัดเจนหรือว่าบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะจ้ะ เพิ่นก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามว่า เป็นหยังจั่งเอากลับไทย อ่า ไอ้ บางคนก็มาเม้นแบบนั้นว่าลูกขัดขวางความสุข ก็เลยเอาลูกกลับไทยประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็มีหลายหลายเม้นเพิ่น เพิ่นบ่เข้าใจหรือว่าเพิ่นบ่ได้ติดตามมาแต่ใด หรือว่าหนูอาจจะอธิบายบ่แจ่มแจ้ง หนูก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อ่า เรื่องมันเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ วีซาเริ่มแรกเลยคือวีซา วีซาลูกหนูมาได้ สามเดือนเนาะค่ะ ซึ่งเราบ่ได้เฮ็ดวีซาติดตามแม่ เราเฮ็ดแบบวีซาเยี่ยมเยียนประมาณนี้เนาะจ้ะ ได้แค่สามเดือน วีซาน่ะเพิ่นประทับตราให้ปีหนึ่งก็จริงอยู่ แต่ว่าให้บ่เกินเก้าสิบวัน คือว่า อ่า ภายในปีหนึ่งนั่นเราบ่ต้องเฮ็ดวีซาอีก แต่ว่าเรา เราเข้าออก ได้บ่เกินสามเดือนต่อครั้งประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ เลยต้องได้กลับบ้าน ซึ่งก็คุยกันก่อนแล้วว่าให้ลูกน่ะ มา มาอยู่อิตาลีเบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่าลูกจะอยู่ได้บ่ประมาณเนี้ยจ้ะ ก็เลยเฮ็ดวีซา อ่า ท่องเที่ยวหรือว่าเยี่ยมเยียนมาก่อน ซึ่งวีซาติดตามน่ะ มันมีเอกสารใบหนึ่ง ซึ่งหนูน่ะเฮ็ดบ่ทัน เป็นเอกสารที่บอกว่า อ่า ใบปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียว ซึ่ง อ่า ทางสถานทูตเพิ่นต้องเอาใบนี้เป็นหลักนะจ๊ะ ซึ่งของเรายังบ่มียังบ่ได้แล่นเรื่อง ซึ่ง มันบ่ได้เฮ็ดน่ะพี่น้อง หนูบ่ได้ขอมาแต่ใดล่ะจ้ะ หนูก็เพิ่งจะไปขอนี่ล่ะ ก็กำลังให้ทนายเพิ่นดำเนินการให้อยู่เนาะจ้ะ เพื่อไว้ว่า อ่า ลูกอยากมาอยู่นี่ประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ให้ทนายเพิ่นไปได้ประมาณเดือนกว่าแล้วก็ ยังบ่ได้มีข่าวคราวหยังก็บอกทนายเพิ่นบอกว่าจะกลับ อ่า วันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้จะทันบ่ประมาณนี้เนาะจ้ะ ซึ่ง ก็เงียบไปเลยเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะกลับไปเบิ่งติดตามอีกเทื่อหนึ่งว่ามันเป็นจั่งใด <laughs> เพิ่นได้ดำ ดำเนินเรื่องให้บ่ ซึ่งก็เบิกเงินไปก่อนแล้วในส่วนหนึ่งประมาณเนี้ยจ้ะ ก็เลยต้องเอาลูกกลับไทยเนาะจ้ะ ซึ่งพอลูกมาอยู่แล้ว ลูกก็มักอยู่ ลูกก็โอเคอยู่ แต่ด้วยความที่แบบว่าทางโรงเรียนมันก็ต้องเพิ่นรับอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นรับอยู่แต่ว่าเราต้องไปซ้ำชั้นประมาณนี้ ซึ่งสามีอะมองว่าซ้ำชั้นน่ะ ซึ่งกลับไปไทยแค่ปีเดียวมันก็คือแบบปกติเราจบ ม.สาม แล้วก็ถ้าจบ ม.สาม กลับมาแบบมานี่มันจะมีแบบว่าเรียนแบบเป็นนักเรียนต่างด้าวประมาณนี้พี่น้อง คือจั่งหนูน่ะ มาเรียนบ้านเพิ่นเรียนประมาณอาทิตย์ละสองมื้อสามมื้อหรือว่าจะไปเรียนทุกวันก็ได้ประมาณนี้นะจ้ะ ก็จะให้ลูกมาเรียนตรงนี้ก่อนประมาณปีหนึ่ง ให้ลูกเรียน เรียนแบบหนูนี่ล่ะจ้ะ หนูก็จะไปเรียนนำลูกแต่ว่าคนละระดับ ลูกหนูก็จะมาเรียนพื้นฐานประมาณนี้ เพราะว่าพื้นฐานหนูเรียนแล้วหนูก็ขึ้นเป็น เอ สอง A เอ สอง ไปประมาณนี้ เอ หนึ่ง หนูจบแล้วก็เป็น เอ สอง ไป เอ สอง แล้วก็ไป บี หนึ่ง บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง ประมาณนี้พี่น้องหนูก็บ่รู้คือกันประมาณนี้แหละจ้ะ หนูก็อันนั้น เอ สอง หนูยังบ่ได้ไปเรียนเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาหนูบ่ได้ไปเนาะค่ะ ก็อาศัยจำเอานำการสื่อสารนำคนรอบข้างเอา ก็ตกลงกันคุยกันในครอบครัวแล้วล่ะจ้ะ ก็ขอโทษขออภัยถ้าผู้อื่นเพิ่น <laughs> ลำบากนำเนาะจ้ะ ลำบากใจนำ ก็คุยทางครอบครัวเราคุยกันแล้ว ก็สิตกลงกันจั่งซี้ ก็ตกลงกันว่าเอาลูกกลับคืนไปเรียนให้มันจบ ม.สาม ซึ่งลูกจะได้ไปเห็นว่าการอยู่อิตาลีแล้วกลับคืนไปใช้ชีวิตอยู่ไทยน่ะ ลูกจะคิดจั่งใดประมาณนี้เนาะจ้ะ จากความสำคัญ อ่า ถึงจิตใจลูก ซึ่งหลายๆคนบอกว่าลูกหนูแก่แดด บ่มีสัมมาคารวะ อันนั้นหนูก็เข้าใจจ้ะ เพราะพี่น้องเพราะว่าหนูก็บ่ได้เลี้ยงลูกคือจั่งหนูว่า แต่ว่าการให้โอกาสหนูให้โอกาส เราทุกคนต้องให้โอกาสคนจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้ ทำบ่ได้ อย่าเฮ็ด อย่าทำ บ่แม่นจ้ะพี่น้อง ต้องเปิดโอกาสให้เพิ่น คือบางคนเพิ่นก็เปิดโอกาสให้เรา เปิดโอกาสให้เรา คือจั่งหนูเฮ็ด YouTube หนูที่แรกหนูก็บ่มีคนติดตาม หนูก็เฮ็ดไปเว้าไป หลายหลายคนหลายหลายแฟนคลับเพิ่นก็เปิดโอกาสที่จะมาเบิ่งหนู แล้วก็ อ่า บางคนเพิ่นก็ว่าแรกแรกน่ะ เพิ่นว่าหนูอายกล้อง หนูแยงซ้ายแยงขวา แต่ว่าหนูก็เฮ็ดมาเรื่อยเรื่อย คือว่าแบบสักวันเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยตามสไตล์เรา เดี๋ยวเพิ่นก็มักเราเอง เพิ่นก็จะเห็นเราเองว่าเราพัฒนาหรือว่าเป็นแบบใดประมาณนี้จ้ะ ทุกคนก็ให้โอกาสหนูในจุดนั้น หนูก็ ได้รับโอกาสจากหลายหลายทาง ได้รับโอกาสจากคนรอบข้างหลายหลายทาง ซึ่งการที่เราจะได้รับโอกาสจากคนอื่น เราก็ต้องให้โอกาสคนอื่นนำนะพี่น้องจ๋า ถ้าโอกาสน่ะ อยู่ที่ว่าเราจะรับมันไว้หรือว่าลูกจะรับมันไว้บ่ประมาณนั้นเนาะจ้ะ ถ้าโอกาสเราให้คนอื่นแล้ว แล้วเขาบ่ยอมรับนั่น เราก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง คือเราบ่ได้แบบว่าเบิ่งแล้วบ่เป็นดอกประมาณนี้เนาะจ้ะ บ่ได้ดอก บ่ บ่เป็นจั่งซั้นจ้ะ ซึ่งเราก็จะเป็นจั่งซี้ตลอดพี่น้อง ให้โอกาส ให้โอกาสคล้ายๆว่าให้ลองทำ ให้ลองคิดเอง ถ้าคิดเองบ่ได้จั่งถามจั่งตอบประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ๋า คือมันบ่มีผู้ใดเก่งมาตั้งแต่เกิด หรือบ่มีผู้ใด อ่า อัจฉริยะมาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะ พี่น้องต้องเรียนรู้ ต้อง ต้องเรียนรู้กันทุกคน ก็เลยอยาก อยากมาอธิบายตรงนี้ หลายๆคนมันก็อาจจะ แต่ละครอบครัวมันเลี้ยงลูกบ่คือกัน การ การใช้ชีวิตบ่คือกันจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยแบบว่าหนูก็บ่ได้ไปอิหยัง เพราะว่าหนูก็บ่ได้ไปฟิกเบิ่งครอบครัวอื่นเป็นหลักพี่น้อง หนูเอาครอบครัวหนูเป็นหลักเนาะจ้ะ ครอบครัวอื่นเพิ่นอาจจะใช้ชีวิตแบบหนึ่ง หรือว่าแตกต่างจากเราก็ช่าง แต่ว่าเราก็มีชีวิตในแบบของเราประมาณนี้นะจ๊ะ ซึ่งการพวกหนูน่ะ บางคนเพิ่นบอกว่าห่วงแต่ไปไทย บ่ห่วงอนาคตลูก ซึ่งบอกไว้ตรงตรงเลยจ้าว่าคันเราบ่ได้ไปไทย การทำธุรกิจหรือว่า อ่า อาชีพเราน่ะ มันได้ออกข้างนอกตลอด บ่ได้ บ่ได้จำ บ่ได้ต้องแบบไปกลับ ไปกลับ ไปกลับประมาณนี้พี่น้อง บางทีน่ะ การไปทำธุรกิจสามีก็ไปนอนค้างคืน ซึ่งหนูก็ต้องไปนำอยู่แล้ว บางทีก็ไปไกลขับรถไปเจ็ดร้อยแปดร้อยโลประมาณนี้ ก็มันก็มี ณ ตรงนี้คือเราบ่ได้เป็นธุรกิจที่ ที่ว่าไปทำงานแบบประจำ ไปเช้าเย็นกลับ ไปเช้าเย็นกลับประมาณนี้จ้ะ เพราะว่าบางทีน่ะเราได้เดินทางไกลคือจั่งหนูว่าไป ซึ่งมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าถ้าเอาลูกมาอยู่เดือนปีแรกน่ะ มันต้อง มันต้องตัดขาดในการทำงานตรงนี้ไป ซึ่งมันก็เป็นการบ่มีรายได้น่ะพี่น้องจ้ะ แล้วบ่มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว เราก็สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ ประมาณนี้เนาะจ้ะ เพราะว่ารายได้เราน่ะมาจากการออกไป อ่า พบปะติดต่อธุรกิจกับคนอื่นประมาณนี้น่ะจ้ะพี่น้อง ก็มัน การทำงานของเรามันบ่คือกันเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด <laughs> บางคนมันก็เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานออฟฟิศประจำประมาณนี้ ซึ่งมันก็บ่ได้มีอิหยังเสียหายพี่น้อง ซึ่งเราก็คุยกันแล้วตามที่หนูบอก เราก็นั่งคุยกันแล้วในครอบครัวว่าจะเอาแบบใด จะ อ่า อนาคตแบบใดเนาะจ้ะ เรา เราวางแผนกันไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ขอโทษขออภัยที่มันบ่ไปถูกใจไผหลายหลายคนเนาะจ้ะ แต่เราก็เอาถูกใจครอบครัวเรานั่นล่ะจ้ะ ก็ เลยออกมาเว้าสู่ฟังว่าบางคนมันอาจจะ เออ สไตล์ชีวิตเพิ่นแบบนั้น สไตล์ชีวิตเพิ่นแบบนี้ จั่งซั้นจั่งซี้ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำเนาะจ้า ก็น้อมไว้หลายหลายคำ คำแนะนำเอามาปรับใช้ ซึ่งบาง บางคำแนะนำน่ะ มันมาปรับใช้บ่ได้ก็ ก็ขอโทษขออภัยอีหลีจ้า มันก็เอาชีวิตเราเป็น เป็นหลักคือว่าล่ะพี่น้องจ้า ก็เลยแบบว่า ได้ออกมาเว้ามาบอกเนาะจ้ะ มาเว้าสู่ฟังเว้าซื่อซะ เพราะว่าบางคนเพิ่นบ่ได้เข้าใจแจ่มแจ้งประมาณนี้ เพิ่นก็จะเม้นแบบ เม้นแบบ เม้นแบบหลับหูหลับตาเม้น หรือว่าเม้นแบบสงสัยประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ ก็บ่ได้ผิดหยัง เพราะว่าเพิ่นบ่รู้ประมาณนี้จ้ะ แต่ แต่บางทีน่ะ บางคนมันก็ เพิ่นก็เกินงาม มันก็คล้ายคล้ายว่ารู้ดีกว่าครอบครัวเราประมาณนี้จ้ะ ซึ่งที่แรกหนูก็ปล่อยเงียบ หนูก็ปล่อยเงียบปล่อยไป แต่ว่าบาง อั่น เราก็ต้องออกมาเว้าอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ หนูก็บ่ได้ซีเรียสหยังดอก เพราะว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินไปจั่งซี้ ก็คือว่าหนูเอาครอบครัวหนูเป็นหลักเนาะจ้ะ ก็ปกติดี ก็มันเป็นอิหยังล่ะพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ฟิกซ์ บ่ได้ อ่า ต้องแบบตรงเป๊ะประมาณนี้จ้ะ ก็มีเลี้ยวมีงอแหน่ ใช้การใช้ชีวิต ก็ต้องเจอทางคดโค้งคดหยังแหน่ก็ว่ากันไป อุปสรรคหลายหลายอย่างก็มีกันทุกคน แต่ว่าก็ในครอบครัวสิแก้ปัญหาหรือว่าปรับ อ่า เปลี่ยนการใช้ชีวิตกันแบบใดเนาะจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็มาเว้าและอธิบายให้ฟังเพียงเท่านี้แหละจ้ะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจและการรับชมรับฟัง และสำหรับความเข้าใจและกำลังใจที่มีมาให้ทุกๆคลิปแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะ ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า